สวัสดีครับพบกับช่างแหวงมือ ออกติดกล้อง Digital ข้างนอกครับผมพบกับช่างแหวงครับผมติดตั้งแผง Digital นะครับผม
เออสิตั้งไว้หันเท่านี้นั่นละว่าจักหน่อยหันตั้งแล้วแล้วแล้วจังค่อยสิ
นะครับผม จะ
ก็ไว้เท่ากับตัว
ตั้งกันเลยนะครับ ล็อกน็อตให้แน่นนะครับผม กล่อง Digital นะครับผมเสียบปลั๊กไฟเลย
คือกูย่างญาติเด็กกับหัวเพิ่น
ตัวนี้จะเป็นสาย สัญญาณภาพนะครับผม เข้ากับทีวีนะครับตัวนี้เสียบเข้ากล่องเลยนะครับ ตัวนี้จะเข้าทีวีนะครับ
ก็ใช้ไม้เบสบอลเนี่ย
ครับผม
หวดเข้าที่หน้าเขาหลายรอบเลยนะฮะเขาพยายามวิ่งหนีแล้วแต่ก็ยังมี
ทีวีผมได้ เปิดไว้แล้วนะครับทีวีนะครับผม
ตรวจได้แล้วเหรอ
วัยรุ่นกลุ่มเดียวกันเนี่ยอีกคันหนึ่งมาดักรอ
เอาเงินมาให้เพิ่นเด้อเด็กเอ้ย
ทำให้เขาเนี่ยวิ่งไปที่ถนนแล้วเขาก็ล้มกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ตามไปครับแล้วหวดซ้ำอีกหลายรอบ
เอาเงินมาให้เราเด้อ
จนบาดเจ็บหัวเหอเนี่ยแตกเลือดไหลอาบเลยนะไปดูภาพกันครับ
เปลี่ยนช่องดูนะครับ
นี่
มาดูเลยตัวโดนคือว่ามาเบิ่งล่ะ
ความปลอดภัย
ครับผมโอเคนะครับ
เราอยากเห็นคนไทย มีความ
กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแหวงหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
กิจกรรมกับลูก